ค่ะ
6 ชั่วโมงเพื่ออะไรเพื่อให้ตัว PE นี่เข้าหูสู่ใจของทางฝั่งคุณให้มัน work ให้มันเต็มร้อยในร่างกายโอเคไหมครับ PE มันทำงานมันเอง เนี่ยแล้วก็อธิบายได้ ถ้าไปเจอนายแพทย์วันพรุ่งนี้ ถ้าท่านต้องการแชร์กับเรานะ เราก็แชร์ได้บางทีท่านถามว่าเอ้ยมันหายได้ไงวะไปได้ไง กล้าบอกความจริงบอกไปเลยมันถึงวันนี้มันต้องเปิดแล้ว อย่าไปปิดเพราะอะไรรู้ไหมอย่างน้อยสุดถ้าหมอคนนี้เขา get เขาก็จะไม่เอาสิ่งที่เขาให้กินทาฉีดไปทำลายผู้อื่นลุงใช้คำว่าทำลายนะให้รู้ไว้ นาทีนี้นะครับอาชีพนี้ลุงจะบอกว่าเป็นอาชีพทำลายมนุษย์นะ เอาเสียงานเนี้ยโอ้โหฝืนโลกเลยเหรอครับ เผื่อว่าท่านเก็ตอ่ะ มันจะได้เปลี่ยนความคิดสักทีหนึ่ง นะองค์ความรู้ตะวันตกมันครอบงำมาตลอดแล้วเรื่องพวกนี้ ไม่งั้นมันเปลี่ยนไม่ได้ นะ ถ้าหากว่านายแพทย์นางแพทย์เขาต้องการข้อมูล ที่มันถูกต้องตรงจริงเฮ้ยไม่กินไม่ทาไม่ฉีดจาก2 ขีดมาเหลือ1 ขีดหรือก็จะไม่มีเลยประมาณนั้นไม่ได้ทำอะไร ถ้าเขาเก็ตนะถ้าเขาไม่เก็ต มันก็ซวยต่อไปอีก ผู้คนจะซวยต่อไปอีกเป็นโลกโซ่อีกต่อไปอีก ต้องการให้มันถึงณวันนี้เวลานี้ถ้ามันเป็นไปได้นะครับก็อยากให้เป็นเช่นนั้น โอเคนะขอฝากด้วยความเคารพ ถ้าเผื่อว่ามีการแชร์เอาละก่อนจากกันทีหนึ่ง ถามว่าพึงพอใจ ดีขึ้นพึงพอใจยังไม่บอกว่าหาย ดีขึ้นพึงพอใจ before แล้วคุยกันผ่านกระบวนการเมื่อกี้นี้ after นั่นคือนาทีนี้ ดีขึ้นพึงพอใจถามว่า ผลรวมนะกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านเชิญครับ
80%ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยมันคือช่วงหัวค่ะ ช่วงหัวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมึนแล้วมันไม่โล่งไม่โปร่ง แต่พอหลังจากที่คุยกับคุณลุงแล้วก็ดื่มน้ำเมื่อกี้นี้เหงื่อออก ไหลเป็นน้ำหยดเลยมันทำให้หัวหนูโล่งขึ้นเลยแล้วก็คอก็โล่งขึ้นค่ะ
แปลว่าคอโล่งแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่าคอแห้งคออะไรก็ว่ากันไปเนาะไอคอแคก
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ ทุกจุดในร่างกายผ่านความรู้สึกล้วนๆเลยเห็นไหมครับ งั้นพวกเราชาวคณะจึงเน้นย้ำความรู้สึกเป็นสรณะเป็นตัวตั้งเลยเวลานี้นะครับ นะ วิทยาศาสตร์ บอกเลยวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาจะไม่ยอมรับเด็ดขาดคำว่าความรู้สึก เขาไม่สามารถ เรียนวิชาความรู้สึก เขาไม่สามารถเรียนได้ ทั้งที่ความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องรู้สึก แต่ทำไมมนุษย์อย่าง กลุ่มที่เขาเรียน แพทย์เขาจึงไม่ยอมรับแปลว่ามันคนละศาสตร์แล้วจ้า เห็นไหมครับ ใช่เนาะใช่เนาะ พวกเราจะค่อยเน้นหนักเรื่องความรู้สึกเป็นสรณะ
ค่ะคุณลุง
before and after นี่แหละครับคือความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด นะพอใจไหมครับ 80% ต้องการเป็น100ไหมครับเชิญครับ
พอใจค่ะคุณลุง
ขออนุญาตแถมเลยได้ไหมครับ
ก็ ได้ค่ะคุณลุง
ขออนุญาตทีเถอะอย่าหาว่าจับยัดนะ
ยินดีค่ะคุณลุงเต็มใจเลยค่ะ
คือคนที่เก็ตก็อยากจะให้ได้เกิน100นะ คนที่เก็ตคนที่ได้ก็อยากจะให้ได้เกิน100ไม่ใช่เหรอครับเพราะว่ามันจะได้ over นะ over acting over charging แล้วว่าไป ใช่ไหมฮะ ให้มันเผื่อแผ่สัก5 ปี10 ปี20 ปีไม่ต้องมีคำว่าภูมิแพ้จะไม่เกิดขึ้นในตัวอย่างเงี้ย นะ ภูมิแพ้จะไม่มี
ค่ะคุณลุง
เราจะไม่แพ้อะไร ไปหาเขาแพ้ร้อยแปดพันประการไม่รู้แพ้เหวอะไรก็ไม่รู้
ค่ะคุณลุง
มาหาเราไม่แพ้กูไม่แพ้นอกจากกูไม่แพ้อะไรกูไม่แพ้มึงด้วยวะ ไอคนที่คุย <laughs> ไม่แพ้เขาด้วย <laughs> โอเคนะเอาอีกทีนึงครับท่านดื่มน้ำไปอีกนิดหน่อยนึงก็พอสักอึกก็พอครับผมน้ำเป็นยาเพราะน้ำมันเป็นสสารนะแตกตัวเป็นพลังงานทันทีเห็นไหมครับเอาเลยสูดจะไปตามปกตินะคะปืดๆแล้วครับนับเองทำเอง ถามว่า ว้าว เป็นจังได ครับผม
โล่งมากเลยค่ะคุณลุง รอบนี้ไม่มีเหงื่อนะคะ
เสียง
แต่ว่า ตรงจมูกตรงนี้โล่งแล้วค่ะ
จมูกแขวๆโหนกข้างๆโหนกแก้มนี่เนาะ
ใช่ ใช่
นี่แหละนะมันจะเป็นช่องทางก็แหละครับนะโอเค เรื่องหัวนี่มันเหมือนกับไม่มีหัวเลยหรือเปล่าไม่ทราบเนาะ
โล่งเลยค่ะกระบอกตาจากเคยแบบ อื่นๆตรงนี้ก็เคลียร์ออกไปแล้วได้แล้วค่ะ
คลีนเคลียร์หมดโอเคนะ โอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมโทนครับ
ค่ะ
เอาละมีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมเชิญครับ
อ่า คือ หนูคิดว่าการที่เราได้รักษาแบบนี้ค่ะมันทำให้เราอะ เข้ารู้ในตัวเราเองด้วยค่ะนอกจากที่เราไม่ต้องเสียตังค์ ไปจ่ายให้เขาด้วยค่ะ มันทำให้เรารู้ในตัวเราด้วยค่ะ
อืม อืม
ค่ะมันได้ประโยชน์หลายต่อมากเลย แล้วก็มันทำให้เราแข็งแรงจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแข็งแรงไม่ใช่ว่าดีเพราะยาค่ะมันดีเพราะข้างในเราจริงๆค่ะแล้วหนูก็
อืม อืม
ต่อตั้งแต่หนูฟังติดตามคุณลุงมาหนูก็ไม่ทานยา มาตลอดเลยค่ะพารานี่หนูทิ้งหมดเลยไม่มีเก็บไว้ในบ้านเลยอะ
อืม
ใช่ เอาคุณลุง
โอเคก็ถือว่าเป็นคำอธิบายเป็นคำตอบที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วแหละ นะคนไหนที่ฟังเรารู้เรื่องเนาะ เขาก็เชื่อลุงก็เชื่อว่าเขาได้นะ เพียงแต่ว่า เขาฟังเราใครก็ไม่รู้ฟังเราเวลาเนี้ย เข้าใจการสนทนากันและกันเนี่ยผมว่าเขาได้เลยนะให้รู้ไว้ ครับเขาจะได้มันได้แบบอัตโนมัติเลย ให้นึกซะว่าเราสองคนเป็นกุญแจ ทั้งตัวแม่กุญแจและลูกกุญแจ มันเข้าล็อกกันคลิกให้กับผู้คนได้ตามเราเป็นประโยชน์ให้กับเขาได้โดยปริยายครับผม เพราะว่าในการปฏิบัติครั้งนี้ก็ไม่มีคำว่าโอโลมปฏิโลม เห็นไหม ไม่มีไปทางด้านอื่นเลย เข้าเรื่องเป๊ะเชี่ยชั่วช้าเลยอย่างเงี้ย ผมว่ามันโอนะ ด้วยความยินดีครับก็หวังว่าหลายท่านหลายคนก็คงจะรับฟังในสิ่งที่เราพูดเราทำ นะครับขออนุญาตนิดนึง โทรจากไหนเนาะขอทราบอายุสักหน่อยได้ไหมชื่อไม่ต้องหรอก
อ๋อ โทรจากจังหวัดพิจิตรค่ะอายุ40ค่ะ
เสียง ไม่
ฮัลโหลค่ะโทรมาจากจังหวัดพิจิตรค่ะ แล้วก็
พิจิตรเมืองจระเข้เมืองจระเข้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันจันทร์หนูต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียน ถ้าหากว่าหนูไม่ทำงานหนูก็คงจะไม่ไปตรวจ ATK ไม่อะไรหนูฟังคุณลุงหนูก็สบายใจแล้วค่ะ แต่คืออย่างเงี้ยมันด้วยความที่หนูต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของหนูด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยหนูก็เลยต้อง ทำตามกระบวนการที่เขา ทำไว้ให้
โอ้เป็นแม่
แต่หนูไม่เชื่อหนูทำไปอย่างนั้น
พิมพ์เนาะ
หนูทำไปเพื่ออย่าง ใช่ค่ะ
เป็นแม่พิมพ์ยินดีด้วยครับเป็นแม่พิมพ์นะลุงก็พยายามบอกว่า ถ่ายทอดสู่ลูกหลานนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับนะลองบอกเด็กๆเขาดูเพราะว่าต้องการผมต้องการมากๆให้กับเด็กได้เซตเพราะว่าเด็กจะไวมากครับ ต้องการมากๆเด็กไม่มีเบื้องหน้ามาก ไม่มีการสะสมอะไรมาก มันแค่วิชาที่เราสั่งสอนกันไปแบบเพียวๆตามที่เราทำนะมีเท่านั้นเด็กๆได้ยินเสียงลุงเคาะเป้งเนี่ยโอ้โหลอง เข้าไปคลาสได้เลยครับ นะเอาคลิปที่มันเป็นคลิปตัวอย่างนะ12 ล้านคนเนี่ยให้เด็กฟัง1 นาที2 นาทีก่อนเรียนเนี่ย ผมว่าทำนะครับเพราะว่าที่เราทำมันไม่ได้ซื้อมันไม่ได้ขาย มันเป็นการที่จะลำเลียงเบรนของเด็กด้วยครับผมจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆแล้วเด็กในโอวาทของเราเนี่ยเขาจะเรียนหนังสือดี เนี่ยเห็นไหม คนที่มีที่เป็นแม่พิมพ์เนี่ยต้องแพ็กเกจต้องมีแล้วครับ นะครับเพราะมันไม่ได้สูญเสียอะไรผมก็ไม่มีคำพูดไหนที่จะไป convince เด็กให้หลงทางหลงทิศหลงทางไม่มีเลยนะครับไอ้ข้อเก้งเดียวเนี่ยครับ ท่านรู้สึกอย่างไรเนี่ยแค่นี้เอง โอ้โหขอฝากไว้ด้วยความเคารพนะคุณครูนะครับ โอเคเอาสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะคุณลุงขอบคุณมากัเลยค่ะ
คร บครับครับ